สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเสียงไทยเพื่อเสรีภาพของคนไทยนะครับ การแต่งตั้งโยกย้ายในหมู่ของข้าราชการไทยนั้นก็มักจะมีข่าวคราว เรื่องของการวิ่งเต้นซื้อขายตำแหน่งกันอยู่บ่อยครั้งในเกือบทุกระดับทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตำแหน่งที่เกี่ยวข้องกับเงิน เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์จำนวนมาก ก็มักจะมีข่าวคราวเรื่องของการวิ่งเต้นซื้อตำแหน่งกันใน วงเงินที่สูงลิบลิ่วด้วยเหมือนกันนะฮะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวงการตำรวจนะครับ และถ้ามาเปรียบเทียบนะครับกับรายชื่อตำรวจที่มีการแต่งตั้งโยกย้ายในระดับสารวัตรจนถึงรองผู้บังคับการประจำปี 2558 จำนวน 800 กว่าตำแหน่งนั้นก็จะเห็นข้อผิดพลาดมากมายนะฮะ บางเรื่องเนี่ยจะเรียกว่าเป็นข้อผิดพลาดที่ไม่น่าจะเกิดด้วยซ้ำไปนะครับ มีการแต่งตั้งที่ซ้ำซ้อนกับตำแหน่งเดิมที่มีอยู่แล้วนะฮะ มีการลดระดับตำแหน่งลงมาจากระดับนายพลกลับมาเป็นนายพันนะฮะ หรือร้ายที่สุดก็คือ มีการแต่งตั้งคนที่เสียชีวิตไปแล้วนะฮะให้กลับมารับตำแหน่งใหม่อีกครั้งหนึ่ง ปัญหานี้เป็นปัญหาที่เรียกว่าไม่น่าจะเกิดขึ้นแต่ก็เกิดขึ้นแล้วในวงการตำรวจนะครับ มันได้สะท้อนอะไรบ้างในเรื่องนี้นะครับ รวมไปถึงเรื่องของปัญหาการจ่ายส่วยให้กับตำรวจท้องที่อะไรต่างๆ ก็กลับมีประเด็นให้มีการพูดถึงกันด้วยอยู่เหมือนกันในขณะนี้นะครับ เราจะคุยเรื่องนี้นะครับกับอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ เตมียเวสนะครับ สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีน้องสวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณมากนะครับที่พูดคุยกันอีกครั้งหนึ่ง
ครับครับยินดีครับ
ครับ ครับพี่ครับในประเด็นเรื่องของบัญชีการแต่งตั้งโยกย้ายตำรวจในปีนี้ทำไมมันถึงได้สับสนอลหม่านผิดพลาดกันได้มากมายขนาดนี้เกิดขึ้นเพราะอะไรหรือเกิดจากอะไรครับ
มันเกิดขึ้น ตั้งแต่เริ่มกระบวนการ แต่งตั้งนะฮะปกติการแต่งตั้งเนี่ย ประจำปีจะต้องระดับรองผู้การลงมาจะต้องเสร็จภายใน เดือนตุลาคมทุกปีนะครับ
ครับ
เพราะว่าระดับนายพลขึ้นไปเนี่ย ก็จะต้องเสร็จก่อน กันยาถูกไหมฮะ
อืมครับ
หลังจากนี้ก็ต้องตั้งระดับรองผู้การลงมา ซึ่ง ตามพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติปี 47 ที่ยังบังคับใช้อยู่จนกระทั่งปัจจุบันเนี่ยนะฮะ มันก็จะมีการกระจายอำนาจนะครับ
อืม
ลงมาสู่ผู้จัดการ พื้นที่อะไรต่างๆให้มีอำนาจแต่งตั้งข้าราชการตำรวจในสังกัดของตนเองตั้งแต่ระดับรองผู้การลงมานะครับ
ครับ ครับ
เพราะว่า ตำรวจเราอาจจะไม่เหมือนกับทหารทหารก็อยู่ในกรมกองนะฮะ อะไรต่างๆนี่ก็เสนอบัญชีรายชื่อไปอย่างผู้บัญชาผบ.ทบ.ผบ.เหล่าทัพอะไรต่างๆก็ ลงนามในคำสั่งแต่งตั้งอะไรต่างๆนะครับ
ครับ
แต่ตำรวจนี่มันกระจายลงไปที่พื้นที่และมีเป็นจำนวนมากกว่าทหารเยอะแยะถูกไหมฮะ
อืม
นะ ทีนี้ก็ ในการแต่งตั้งเนี่ย ก็มองว่าถ้าจะตั้งระดับนายพลขึ้นมาเนี่ยใช่ไหมฮะ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือรองหรือผู้ช่วยนะฮะที่จะมีส่วนร่วมพิจารณาด้วยอะไรต่างๆใช่ไหมฮะก็จะต้องรู้จักบุคคลพวกนี้เรามีประวัติความรู้ความสามารถความเป็นอย่างไรนะฮะก็จะให้
ครับ
เป็นผู้จัดทำบัญชีเสนอทำการคัดเลือก นะเพื่อเสนอกรรมการข้าราชการตำรวจอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ แต่ระดับรองลงมาเนี่ย ยังไงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ไม่รู้จักหรอก อย่างผมเนี่ยเป็นผบ.ผมก็รู้จักแต่ระดับข้างบนถูกไหมฮะ ระดับล่างปฏิบัติลงไปเนี่ยมันห่างกันมาก
อืม
นะฮะด้วยคุณวุฒิด้วยวัยวุฒิอะไรต่างๆเนี่ยมันจะไม่ค่อยรู้จักหรอกนะฮะนั่นก็ถึงมีการกระจายอำนาจ นะฮะ
อืม
ซึ่ง สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ปฏิบัติ นะเช่นนี้มาโดยตลอดตั้งแต่มีพระราชตำรวจแห่งชาติเมื่อปี 2547 นะครับ นี่มาปีนี้ เหตุที่ จำเป็นจะต้องเอามารวมศูนย์ ที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ นะครับแล้วก็ยังมีการอาศัยอำนาจของหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาตินะฮะ ใช้อำนาจตามมาตรา 44 ให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมีอำนาจตามมาตรา 56 อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ มันก็เกิดปัญหา
อืม
ผมอยากจะลำดับ
ครับ
ความเป็นมา พี่น้องประชาชนและคุณจอมได้เข้าใจว่าปัญหามันสืบเนื่องมาจากอะไรนะครับ
ครับ
ความจริงถ้าคนอยู่นอกวงการอะไรต่างๆบางทีก็มองไม่ค่อยรู้ปัญหานะครับ
อืมฮึ
ถ้ามันหาสืบเนื่องมาจาก เมื่อครั้งที่ พลตำรวจเอกศรีวรารังสิตพราหมณกุลนะครับ มาดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจนครบาล นะ ก็มีการแต่งตั้งคณะกรรมการข้าราชการตำรวจ แต่งตั้งกรรมการตำรวจนะไอ้เรื่องป้อมจราจรที่ตั้งอยู่บนธงเท้าแล้วก็ เอาป้ายโฆษณาป้ายอะไรหรือ วงจรปิดหรืออะไรนะที่วงทีวีมาติด นะฮะไม่ทราบคุณจอมพอจะจำเหตุการณ์ตรงนี้ได้ไหม
อืมครับ
นะฮะ เนี่ยคุณศรีวราก็เอาเหตุตรงนี้นะฮะ มาตั้งกรรมการสอบสวนข้าราชการตำรวจ50สถานีตำรวจจาก80สถานี
อืม
นะเรียกว่าเกือบหมดเลย นะ
ครับ
แล้วก็ ใช้อำนาจระดับผู้บัญชาการเนี่ยประสานกัน โยกย้าย50คนเนี่ยออกไปอยู่ต่างจังหวัดทั้งหมด นะครับ แล้วทำไงฮะ
อืม
แล้วก็เอาคนที่วิ่งเต้น นะ อาจจะมีผลประโยชน์ต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยเพราะอะไรเพราะว่านครบาลมันเมืองหลวง
ครับ
ใช่ไหมฮะ อยู่บ้านนอกบ้านนาความเจริญอะไรมันก็สู้ไม่ได้ใช่ไหมฮะเศรษฐกิจอะไรต่างๆสู้ไม่ได้เพราะฉะนั้นคนจะอยากตำรวจยังอยากอยู่นครบาลมากก็มีการวิ่งเต้นกลับเข้ามานะครับ นะระดับผู้กำกับสถานีเนี่ยมี80สถานีเนี่ยเปลี่ยนไปตั้ง50สถานีซึ่งไม่เคยมีปรากฏการณ์ลักษณะนี้มาก่อน นะแล้วนอกจากนั้นตำแหน่งนอกจากตำแหน่งผู้กำกับมีตำแหน่งรองผู้การ รองผู้กำกับนะฮะตำแหน่งสารวัตรเนี่ยที่ถูกโยกย้ายออกไปเราคนของตัวเองคนที่วิ่งเต้นเนี่ยเข้ามา เป็นจำนวนมากเลยประมาณ100ตำแหน่งกันทั้งหมดนะฮะ
ครับ
บุคคล100คนเนี่ยนะที่ถูกโยกย้ายออกไปด้วยความไม่เป็นธรรมไม่เป็นตามกฎระเบียบทำให้ตัวเองเดือดร้อนทำให้ครอบครัวก็เดือดร้อนอะไรต่างๆนี้นะฮะ ก็มีประมาณ60คน
อืม
นะที่ร้องทุกข์ ต่อคณะกรรมการข้าราชการตำรวจ
อืม ครับ
ว่าการดำเนินการแต่งตั้งของคุณศรีวราอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่ชอบ ด้วยกฎหมายใช่ไหมฮะ
อืม
อนุกรรมการบริการร้องทุกข์เนี่ยเขาก็พิจารณา นะ สรุปแล้วเนี่ย เห็นว่าการแต่งตั้งในครั้งนั้นเนี่ยไม่ชอบด้วยกฎกตรว่าการแต่งตั้งยกย้ายข้าราชการตำรวจก็ให้เยียวยา
ครับ
นะครับ
อืม
ให้เยียวยาคือให้ สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย แต่งตั้งกลับเข้ามานะครับในสังกัดเดิม ในสังกัดก็คือสังกัดบชน
อืม
นะฮะ นะ ในวาระแรกที่มีโอกาสที่จะทำใช่ไหมฮะ
ครับ
สมัยก็ต้องมีตำแหน่งว่างหรือมีการแต่งตั้งอะไรก็ต้องเอานี้มาเลยถูกไหมฮะ นี่พอถึงจากการวาระการแต่งตั้งประจำปีหลังจากที่โยกย้ายในผลจบไปแล้วก็มีการแต่งตั้งรองผู้การมา ประเด็นมันหามันก็เกิดขึ้นว่า ไอ้60คนเนี่ย ที่ยังต้องย้ายกลับนครบาล
อืม
แล้วจะเอาใครออกไปเพราะตำแหน่งมันไม่ว่างนี่ ถูกไหมฮะ
ครับ
ตำแหน่งเต็ม นะนอกจากผู้เกษียณคนสองคนในระดับนี้ แต่เอาเข้ามา60คนเนี่ย เอาจะเอาใครออกไป
อืม
คิดไม่ออก นะ ถ้าจะเอาไอ้พวกที่ แต่งตั้งจากต่างจังหวัดเข้ามา เดี๋ยวเรื่องมันเกิด ไม่รู้มีใครไปรับผลประโยชน์อะไรอะไรต่างๆมาอีกหรือเปล่า
ครับ
ว่า ปัญหามันจะเกิดแล้วอยู่ดีจะเอาไปไอ้30คนที่ไม่เกี่ยวข้องด้วยที่ยังไม่ได้นั่นมันจะทำกับเขาอย่างนั้นหรือ นะ
อืม
ก็ ไม่มีปัญญาที่จะแต่งตั้งคิดไม่ออกบอกไม่ถูกแล้วประกอบกับคุณศรีวราได้รับการเยียวยาไปเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและคุณสานิตมาแล้วนะไอ้ที่จะให้ทำตามที่คุณศรีวราเป็นตัวเริ่มไว้เนี่ยนะ คุณสานิตก็ไม่ทำหรอกนะครับ นะเพราะฉะนั้น
ครับ
สรุปแล้วการแต่งตั้งโยกย้ายตรงนี้ก็ทำไม่ได้
อืม
ถูกไหมฮะเพราะปัญหามันเกิดอย่างนี้มันก็เป็นไงเป็นโลกเลื่อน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 มาเรื่อยๆนะ
อืม อืม
นี่ประกอบกับว่า ผู้มีอำนาจนอกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นะ ที่เรามักจะดีข่าวเวลามีการวิ่งเต้นก็วิ่งเต้นแถวบ้านโชคชัยอะไรต่างๆนะ
ใครฮะ ผู้มีอำนาจที่ว่านี่คือกลุ่มไหนใครครับ
ก็ผู้ที่มาคุมสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
อืม
นะ
คือระ
ก็
ดับไหนฮะ
มองปัญหาว่า
รัฐมนตรี
ก็นั่นแหละนะครับ
ครับ
นะรวมทั้งไอ้ บุคคล
<laughs>
นะผู้มีอำนาจอยู่เบื้องหลังน้องชงน้องชายอะไรต่างๆนะครับ
อ๋อครับ
นะ
อืม
ก็รู้กลไกดีนี่ถูกไหมฮะ
อืม
รู้กลไกว่าปกติเนี่ยการแต่งตั้งยกย้ายถ้าเป็นระดับสารวัตร นะรองสารวัตรสารวัตรรองผู้กำกับผู้กำกับรองผู้การอะไรนะมันก็จะวิ่งเต้นสับเปลี่ยนอะไรต่างๆมาได้
อืม
นะสมองพวกนี้แม่งสมองมีปัญหา
ครับ
นะชอบสร้างปัญหาอยู่เรื่อย
อืม
ก็มองว่าทำไงถึงจะให้ วิ่งเต้นมีผลประโยชน์มากขึ้น นะ ก็ไปยุบพนักงานสอบสวนทั้งหมดเรื่อง ให้มาเรียกชื่อเหมือนกับรองสารวัตร ป้องกันปราบปรามรองสารวัตรจราจรรองสารวัตรอะไรต่างๆเนี่ยหรือสารวัตรอะไรเนี่ยนะฮะให้เรียกชื่อเหมือนกันคือตำแหน่งเขาพนักงานสอบสวนใช่ไหมฮะสบ1
อืม ครับ
2 3 4อะไรเนี่ยเวลาเขาจะเลื่อนตำแหน่งกันเนี่ยเขาไม่ต้องวิ่งเต้น เขาใช้ประเมินด้วยตัวเขาเอง
อืม
ว่าในรอบปีนี้เขาทำคดีมากี่คดีคดีอะไรบ้างแต่ละคดีคะแนนเท่าไหร่อะไรเงี้ยถ้าเขาประเมินได้เขาก็จะได้เลื่อนยศด้วยตำแหน่งเองเขาไม่ต้องวิ่งเต้น
ครับ
นะฮะตรงเนี้ยก็จะไม่มีผลประโยชน์อะไร แต่ผู้มีอำนาจก็จะทำให้ตรงนี้มีผลประโยชน์ด้วยก็ยุบ
อืม
พนักงานสอบสวนซัก มาเรียกชื่อรองสารวัตรวงเล็บสอบสวนสารวัตรวงเล็บสอบสวนนะ รองผู้กำกับวงเล็บสอบสวนผู้กำกับวงเล็บสอบสวน
อืม ครับ
น่าสมองมันดีจริงๆตรงนี้นะเพราะฉะนั้นพอพวกนี้มาชื่อเหมือนกันถูกไหม
อืม อืม
ก็เลยวิ่งเต้นไม่อยากอยู่ งานสอบสวนบ้างนะครับอยากไปอยู่งานจราจรบ้างอยากไปอยู่งานปราบยาเสพติดบ้างอยากไปอยู่งานป้องกันปราบปรามอาชญากรรมบ้างอยากวิ่งอย่างนี้ไม่อยากสอบสวนก็วิ่งกันไปวิ่งกันมาวิ่งไปไหน
อืม
ก็ไปวิ่งที่ภูมิอำนาจทั้งหลายแหละทั้งนอก
อืม
สำนักงานตำรวจทั้งในสำนักงานตำรวจอะไรต่างๆนะฮะ
ครับ
วิ่งกันไปวิ่งมาบัญชีมันก็ทับไปทับมาอะไรต่างๆเหล่านี้ครับ
อืม ครับ
ผลที่สุดมันก็ออกไม่ได้ นะฮะ
อืม
มันก็ออกไม่ได้ จะส่งบัญชีไปให้ผู้จัดการเขา แต่งตั้งเขาก็ทำมาได้เพราะมันมั่วหมด
อืม
อย่าง นครบาลอย่างที่ผมยกตัวอย่างเมื่อครู่เนี่ยนะฮะ
ครับ
จะส่งรายชื่อมาให้ผู้จัดการนครบาลคนปัจจุบันเขาก็ทำไม่ได้นะฮะเพราะปัญหามันอีหลักอีเหลือกะละกะตังนะใครวิ่งเต้นใครทุจริตกันมาก่อนหน้านั้นไม่รู้เรามาให้เขาออกคำสั่งอะไรก็ทำไม่ได้
อืม อืม
ถ้าทำไม่ได้ก็เกิดปัญหาขึ้นมาว่าออกไม่ได้ก็เป็นโรคเลื่อนนะตั้งแต่ตุลาจนกระทั่งเนี่ยจนมาถึงพฤษภาเดือนนี้มิถุนาผมยังไม่รู้ว่าออกหมดหรือยังเลย
ครับ อืม อืม
จะตั้งในพลประจำปีอีกแล้วนะครับ
อืม
นะนี่พอเลื่อนเลื่อนเลื่อนมาเรื่อยอะไรต่างๆ คิดอะไรบอกไม่ถูกแล้ว นะ ก็เลย
อืม
ตัดสินใจว่าหาทางออกว่า อ่ะ ให้ผู้จัดการตำรวจแห่งชาติพลเอกจักรทิพย์เนี่ยใช้อำนาจตามมาตรา 56 แต่งตั้งข้าราชการตำรวจเองใช่ไหมฮะ
ครับ
นะ
อืม
มาตรา 56 เนี่ยเขาบอกว่าในกรณีที่ผู้บัญชาการ หมายถึงผู้จัดการนครบาลผู้จัดการพื้นที่ผู้จัดการทุกหน่วยงานเนี่ยนะฮะ นะดำเนินการแต่งตั้งที่ ไม่ชอบด้วยกฎหมายผิดระเบียบมีการทุจริตอะไรต่างๆเหล่านั้นนะ หรือมีเหตุพิเศษอื่น นะถึงจะให้ ผู้จัดการตำรวจแห่งชาติโดยมติของคณะกรรมการข้าราชการตำรวจมีอำนาจแต่งตั้งได้พูดง่ายมารวมศูนย์ได้ถูกไหมฮะ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้ผู้บัญชาการตำรวจพื้นที่เขายังไม่ได้ทำอะไรที่ผิดระเบียบผิดกฎหมายอะไรนะฮะ อะไรต่างๆเลย แล้วผมก็ไม่เห็นมีเหตุพิเศษอะไร เหตุพิเศษก็คือว่าเองทำขยะกันไว้เยอะแยะ
อืม
นะ ก็ทำเลยตั้งไม่ได้นะ
อืม
ก็เลยมาอ้างอำนาจตรงนี้ นะนี่พอจะใช้อำนาจมาตรา 56 นะ ก็ กลัวว่า ทำแล้วผิดกฎหมาย คนจะฟ้องร้อง
ครับ
นะผู้จัดการตำรวจแห่งชาติตายนะถูกฟ้องตั้ง100 คดีแต่งตั้งเป็นหมื่นคนนะตำรวจฟ้องก็หมื่นคนหมื่นคดีตายแน่
อืม
ก็เลยคุณประยุทธ์ก็เข้ามารับหน้าที่รับราชการนี้ ใช้อำนาจตามมาตรา 44 นะครับให้ผู้จัดการตำรวจแห่งชาติมีอำนาจตามมาตรา 56 แต่งตั้งข้าราชการตำรวจได้
ครับ
เพราะมาตรา 44 นี่พอออกมาแล้วผู้ปฏิบัติไม่ผิดถูกไหม
ครับ
นะท่านคุณจักรทิพย์ก็ เบาตัวหน่อยที่มี
อืม
มาตรา 44 มาคุ้มครอง
อืม
นะแต่ก่อนที่คุณประยุทธ์เนี่ย จะเซ็นคำสั่งเนี่ยนะฮะ นะคุณประยุทธ์จะต้อง มองให้ทะลุก่อนว่าได้ตั้งแล้วเกิดปัญหาอะไรไหม นะถ้าคุณประยุทธ์มองไม่ทะลุแล้วคุณประยุทธ์เป็นอะไร เหมือนกับอย่าว่างานแต่งตั้งข้าราชการตำรวจเลยงานอื่นคือ แม้กระทั่งที่จะออกมาตรา 44 ใช้เป็นกฎหมายเรื่องต่างๆเหล่านี้นะฮะ ถ้าคุณประยุทธ์มองไม่ออกเนี่ยนะฮะปัญหามันจะเกิดขึ้นตามมานะครับแล้วคุณประยุทธ์เองก็ต้องรับผิดชอบเหมือนกรณีเนี้ยเมื่อคุณประยุทธ์ใช้มาตรา 44 แล้วปัญหามันเกิด ถามว่าใครรับผิดชอบ มันก็ต้องตั้งคุณประยุทธ์คุณประวิตรที่ผมสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะที่เป็นไป
ครับ
นะ
ครับ
ทีนี้พอจะเริ่มใช้ตัวนี้ ปั๊บ นะ คุณจักรทิพย์ก็แถลงเลยผู้จัดการตำรวจแห่งชาติ ว่ามีความจำเป็นต้องใช้มาตรา 56 เนี่ยเข้ามาแก้ไขปัญหาการแต่งตั้งข้าราชการตำรวจที่คาราคาซังอยู่ โดยในสมัยก่อน ท่านพลเอกเสรีพิศุทธ์ผมเนี่ย
ครับ
ก็ได้ใช้อำนาจตัวนี้มาแล้วแน่
อืม
เอาไปอ้างเพื่ออะไรเพื่อความชอบธรรมถูกไหมฮะ
อืม
นะแต่ลืมไปว่าหรือไม่ได้ลืมนะฮะไม่ได้สนใจว่าประเด็นมันแตกต่างกัน
อืม
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ประเด็นของผมที่ผมใช้อำนาจตามมาตรา 56 เนี่ยเพื่อมาแต่งตั้งข้าราชการตำรวจตอนที่ผมเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติใช่ไหมฮะ ผมเป็นนักคิดนักพัฒนา ผมพัฒนาองค์กร อย่างในสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยหน่วยงานระดับกองบัญชาการมีเยอะแยะหมดเลย ผมก็คิดมาตั้งแต่เด็กเรื่อยมาพอเป็นผู้จัดการตำรวจแห่งชาติสมองมันก็ลิ่วเลยนะครับ ว่ากองบัญชาการสอบสวนกลางนครบาลภูธรทุกหน่วยงานนะฮะกองบัญชาการส่วนกลางแม้กระทั่งศึกษาส่วนสนับสนุนต่างๆเนี่ยจะปรับปรุงนะบุคลากรองค์กรอะไรต่างๆไหนบ้างถูกไหมฮะ งั้นผมก็จะต้องมาวิเคราะห์ นะฮะกำหนดตำแหน่งอะไรต่างๆของทุกหน่วยงาน แต่ว่าพร้อมกันที30หน่วยงานอ่ะมันคงเป็นไปไม่ได้นะฮะมันก็ต้องวิเคราะห์ทีละหน่วยทีละหน่วยทีละหน่วย พอวิเคราะห์ทีละหน่วยปั๊บเนี่ยตำแหน่งมันก็เกิดขึ้นก็ต้องมีการแต่งตั้งเกิดขึ้น สมมุติเราวิเคราะห์สอบสวนกลางก่อน นะพอวิเคราะห์เสร็จเราจะแต่งตั้งเลยใช่ไหมฮะอ้าว ผู้คนที่รับการแต่งตั้งมันก็จะอาวุโส ในตำแหน่งสูงกว่าไอ้หน่วยงานที่ยังไม่วิเคราะห์ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นมันก็จะเกิดความไม่เป็นธรรมว่าหยิบยก หน่วยไหนขึ้นมาก่อนหน่วยนั้นก็จะได้เปรียบถูกไหมฮะ ฉะนั้นเนี่ยไอ้ตรงจุดเนี้ย นะครับผมก็มีความจำเป็นที่ว่า จะต้องใช้ นะขออำนาจกตล.ใช้อำนาจผบ.ตร.พิจารณาแต่งตั้งข้าราชการตำรวจโดยเฉพาะจากหน่วยงานอื่นก็เข้ามาได้ เพื่ออะไรเพราะว่า พอวิเคราะห์ตำแหน่งเกิดขึ้นแล้วบางทีคนในหน่วยพอก็ต้องส่งนอก หรือคนในหน่วยมีแต่อาวุโสไม่ถึงคุณสมบัติไม่ถึงก็ต้องคนนอกหน่วยมา จะไปให้ผู้จัดการเขาแต่งตั้งเขาก็ทำไม่ได้ นะผมก็ต้องขอกตล.นะซึ่งกตล.อนุมัติอีกประเด็นหนึ่งคือการแก้ปัญหาภาคใต้ ผมก็ตรวจสอบแล้วผู้กำกับในพื้นที่จังหวัดภาคใต้นี่นะมีตั้งแต่อายุ59เรื่อยลงมาเลยนะฮะจน50 48 47เลย คุณจอมคิดดู คนอายุ59จะแบกเป้ถือปืนเข้าป่า
ครับ
ล่าป่าโจรก่อการร้ายได้เลย
อือฮึ
ให้50ด้วย
อืม
ผมมาคิดตัวถึงผมตัวเองนะตอนผมเป็นสารวัตรใหญ่ที่นาแกนะ ผมอายุ27
อืม
นะผมก็แบกเป้ถือปืนเข้าป่าไล่ป่าผอล่อกันอย่างเต็มที่ได้ นะไม่ต้องมาเกรงกลัวความเป็นความตายแถมลูกเมียก็ไม่มีนะตัวคนเดียวจะเป็นก็เป็นจะตายก็ตายขอให้บ้านเมืองสงบเรียบร้อยได้
ครับ อือฮึ
แต่ว่าผู้กำกับอายุ50ถึง59นะสมัยสำนักงานตำรวจแห่งชาติก่อนหน้าผมปล่อยให้บุคลากรพวกนี้มาเป็นหัวหน้าหน่วยแล้วมันจะทำยังไงได้ถูกไหมฮะ
อืม
พอผมกำหนดตำแหน่งใหม่ๆขึ้นมาปุ๊บเนี่ยผมก็ย้ายผู้กำกับนะตั้งแต่59ลงมาถึง50เนี่ยออกจากพื้นที่มาหมดเลย
ครับ
นะครับเพื่อหนึ่งให้เขามีโอกาสได้พักผ่อน
อือฮึ
สองเพื่อให้งานมีประสิทธิภาพ
อืม
แต่คนที่ไปแทนเนี่ยนะฮะ ผมก็ประกาศแล้วสมัครข้าราชการตำรวจระดับรองผู้กำกับที่มีคุณสมบัติครบถ้วนที่จะเป็นผู้กำกับนะฮะแต่อายุไม่เกิน42ปี
ครับ
นะฮะ มาใครอยากจะอยู่ค่ายนั่นเป็นผู้กำกับสถานีตำรวจ
อืม
ก็สมัครกันมากันเยอะเลยผมก็ตั้งคณะกรรมการคัดเลือก
อืม
จะเอาใครไปใช่ไหมพอคัดเลือกเสร็จผมก็ ต้องใช้อำนาจนะผมแต่งตั้งใช่ไหมคัดเลือกเสร็จแล้วผู้จัดการ นะพื้นที่มันก็ไม่มีอำนาจที่จะตั้งเพราะเป็นบุคคลข้างนอกถูกไหมฮะ
อืม อืม
นะผมก็ต้องอาศัยมาตรา 56 ของกตล.ครับต้องอนุมัติผมก็ตั้งคนหนุ่มๆก็ไปทำงานเพื่อให้บ้านเมืองสงบเรียบร้อย
อืม ครับ อืม
ส่วนคนแก่ก็พอใจนะครับที่มีโอกาสออกมาพักผ่อนบ้างต่างๆนะครับซึ่งเป็นการ
อืมครับ ครับ ท่าน อืม
นะใช้มาตรา 56 เนี่ยโดยมีเหตุพิเศษนะครับ
อืม
มีเหตุแต่พอมาถึงกรณีนี้มันไม่ใช่ ไม่ได้มีเหตุพิเศษ
อืม
ผู้จัดการตำรวจต่างๆพื้นที่เนี่ยก็ไม่ได้ยังไม่ทันตั้งเลยก็ยังไม่ได้บกพร่องเลยถูกไหมฮะ
อืม
นะเพียงแต่ว่า ปัญหาเกิดที่ตัวคุณ นะ คุณก็เลยมาใช้
อืมครับ
มาตรามาอ้างนะแต่ซึ่งความจริงแล้วไม่
ครับ แต่ว่า อืม
ทีนี้พอตั้งแล้วเนี่ย
อืม
นะผมจะเรียนต่ออีกนิดนึงทำไมมันยุ่ง
ครับ
นะเพราะค่านิยมตำรวจเนี่ยอันนี้ผมก็ไม่โทษใครนะ
ใช่ครับ อืม
ค่านิยมตำรวจเนี่ยชอบนักชอบหนาที่จะอยู่หน่วยสืบสวนสอบสวนป้องกันปราบปรามอาชญากรรม เรียนตรงๆได้นะมันอาจจะมีผลประโยชน์ก็มาเกี่ยวข้องถูกไหม
ครับ
ไม่อยากจะไปอยู่ฝ่ายในการ
อืม
ฝ่ายในการต้องคุมกำลังพล คุมข่าวคุมนโยบายและแผนส่วนบำรุงบัญชีการเงินงบประมาณอะไรต่างๆเนี่ยไม่อยากจะไปทำซึ่งความจริงเนี่ยงานพวกนี้เป็นสำคัญคนจะโตขึ้นเป็นผู้บริหารได้นะมันต้อง
อืม
รู้ทั้งฝ่าย บูฝ่ายบุญอะไรต่างๆทั้งหมดใช่ไหมฮะ
อืมครับ
ที่เวลาแต่งตั้งคนไปอยู่ฝ่ายในการมันก็ไม่อยากทำงานกัน นะผมไม่อยากทำงานกันสมมติพอแต่งตั้งโยกย้ายไปใครตายแล้วกูก็ไม่ลงบัญชีหรอกนะก็ช่างมัน นะ ใครถูกไล่ออกแล้วกูก็ไม่เปลี่ยนสถานะนะหรือใครถูกหมายจับแล้ว นะถูกจับกุมไปดำเนินคดี ไม่เปลี่ยนมาบัญชีมันก็หมักหมมไม่ทันสมัย แล้วพอคุณจากที่มาใช้อำนาจมาตรา 56 เนี่ยนะพอเปิดคอมขึ้นมาเอ้าไอ้นี่ก็ยังอยู่ตำแหน่งนี้กูก็ตั้งเลยตั้งเลยตั้งเลย
อืม ครับ
มันก็สับสนประมาณผิดไปหมดนะมันก็เป็นสาเหตุที่จะ
อืม
ทำให้ว่าเอาตั้งคนตายมั่งตั้งคน
อืม ครับ
3-4 คนไปในตำแหน่งเดียวกันบ้าง
อืม
นะตั้งไปแล้วไอ้คนนั้นที่ไปแทนไม่ได้ มีคำสั่งย้ายก็เลยไอ้พวกนี้ก็ไปแทนแล้วอะไรเงี้ย
อืมครับ
นะคนตายบ้างคนถูกดำเนินคดีอาญาบ้างนะอะไรต่างๆอะไรเงี้ย
อืม
มันก็มีปัญหา
ครับแต่ว่า
อย่างที่คุณเห็นนะครับ
ในความสับสนโอลหม่านอันนี้เนี่ยท่านเชื่อว่าไม่ได้เกี่ยวข้องหรือเกี่ยวข้องกับเรื่องของการวิ่งเต้นซื้อขายตำแหน่ง
อ๋ออันนี้
มีส่วนด้วยไหมฮะ
อันนี้ผมให้ 100% เลยมันเกี่ยวข้องชัดเจนเพราะผมเป็นผู้บัญชาข้าราชการตำรวจเก่าผมไม่ใช่อย่างบุคคลภายนอกนะ
อ๋อ ครับ อืม
อย่างท่านดร.อาทิตย์เนี่ย
อืมฮึ
นะท่านยังเป็นภายนอกถ้าอาจจะฟังข้อมูลมาพูดตรงๆน้อยกว่าผมด้วยกัน
อืมฮึ ครับ
นะแต่สิ่งที่ท่านดร.อาทิตย์พูดมันเป็นความจริง แต่ท่านอาจจะไม่มีหลักฐานอะไรแต่ผมเนี่ยลูกน้องมาเล่ามาฟังมาพูดมากล่าวกันโอ้ย
อ่า ครับ
จนผมละอาใจจริงๆนะฮะ
อืมครับทีนี้
กับการบริหารงานตำรวจที่มีทหารเข้ามาควบคุม
ฮะ อืม
นะมันเละเทะซะยิ่งกว่านะฮะนักการเมืองดูแลอีกนะเรียนตรงๆนะ
ครับ อืม ครับ ครับ อย่างวงเงิน
แย่มาก
ครับ